ต่อแล้วครับงานนี้ เย็นแล้วครับ ฝุ่นชาวบ้านนะ มาจากคนละเที่ยวแล้ว เสร็จครับ เทรลเลอร์จะส่งกันชนมาใหม่ครับ ให้กองดินจัดให้ครับ เป็นทรงนี้เลย <laughs> อ้าว ตาแว่นเหมือนดับเครื่องครับ มันนิ่มขนาดนั้นเลยเหรอ เดี๋ยวไปดูก่อนครับ ทำไมมันนิ่มจังเลย โอ้ เครื่องก็นิ่มครับ ได้ยินเสียงแฮมเบอร์โก ខ្លាញ់មកហើយ ខ្លាញ់មកហើយ
មកហើយ
<laughs> โอ้ย ឡើងចោតហើយ មកเป็นប្របីរួយឡើង ប្របីរួយឡើងនៅគេហាមទឿនហើយ <laughs> โอ้ ใส่น้ำมัน 500 ครับ วิ่งได้ โอ้ หลายเที่ยวอยู่ครับนี่ ไปกลับ 6 กิโล เติมน้ำมัน 600 นะครับ น่าจะได้ประมาณ 15 เที่ยวนะ ตาแว่นเลยเนี่ย เย้ เปิดตัด เปิดตัด อ๋อ หน้าพลือกี้เลยเนาะ โอ้ เพราะว่าคันนาไม่เสมอ แกเลยยกมาตัวนี้ให้ มันดำแท้ ตาแกเรา มันมาแล้วครับ มันชื่อแจ็คครับ <laughs> คนขับครับ โอ้ เธอคลังเลย นี่ก็เริ่มจวดแล้วครับ เนาะ ไปไหนมาเมื่อกี้
ไปทำโทรศัพท์
อ้าว
โทรศัพท์ไปทำมันคนโทรเข้ามันไม่ได้ยินเสียง
ไปทำที่ไหน
ใหญ่เลยเขาไม่ส้มแล้ว
น้องใหญ่
ไปซื้อทำไมไม่ซื้อใหม่
ไม่มีตังค์
โอ้ซ่อมกับซื้อพอๆกันเลย
ไม่ได้ซ่อมแค่ไปเขาทำอันนี้เฉยแต่ว่าคนโทรเข้าอ่ะ
มันไม่ได้ยิน
ครับมันไม่ขึ้นเบอร์มันไม่อะไรเลย
โอ้ซ่อม
ก็ทำให้แป๊บเดียวเอง
วันนั้นที่วิ่ง งานนี่ตาโน่นบ้านตาเสาใครไปเทตรงคอกวัวด้วยนายไปหรือใคร
ตรงคอกวัว
ตรงคอกวัวที่ใกล้ๆที่ขุด อีกคนหนึ่งบอก
เขาวัวตรัก
โอ้โหรถของแกต่อโกนะ ที่บรรทุกขี้วัวไปนะ ตอนที่ไปขุดดินของ ตานั่นบ้านตัวไว้ตรงงวนนะ
ไอ้ เป็นไงเรือนะ
อีกคันหนึ่งบอกที่เทคอกวัวใกล้ๆกันนะใกล้ๆที่ขุดดินนะ ไอ้คันเหลืองกับใครไอ้คันหนึ่ง จำได้แต่คันเหลือง
น่าจะ น่า
อีกคันหนึ่งบอก
อีกคันหนึ่งครับน่าจะคันเหลือง
คันเหลืองจำได้แต่คันเหลืองคันหนึ่ง
ครับนั่นแหละ
แต่คันอีกคันหนึ่งของใครไม่รู้ วันนั้นไม่ได้ให้ลงดิน ไอ้งานนะ รองานเป็นงานนอก
จะโอ้มาเลย
เอ้ ขับรถนี่ให้แต่ว่าเด้งอ่ะ
ไม่ใช่อบตบอก
คัน
เอออบตเอ้ย
อบต
ได้ไหม
อบตอบต อาบี
จากบอล
บ้านโลก
โลกเนาะ
บ้านโลกไม่อับบ้าน
นะเขา
เออไอ้คอกวัวตรงสารนั่นแหละ
เสา ครับ